เรามาปฏิบัติธรรม ถ้าไม่มีบุญมีบาปไม่มีดีมีชั่ว คำว่าโลกธรรมแปด คนดีคนชั่วร่วมกันเป็นเจ้าของ เราจะไปนั่งด่าว่าให้อยู่เฉพาะคนดีคนชั่วไม่ให้อยู่ แล้วไม่มีคนชั่วจะมีคนดีไหม คนดีคนชั่ว ต้องอยู่ร่วมกัน แม้แต่ตัวเราก็มีดีมีชั่ว ถ้าเราไม่เอาชั่ว เอาโมโหออกจากตัวได้ไหมเนี่ย เออไม่ได้อีก เอาความโลภความโกรธความหลงออกจากกายจากจิตเอาออกไปให้หมด ความทุกข์เอาออกไปให้หมด ก็เอาออกไม่ได้ เพราะทุกข์กับสุขเป็นของคู่กัน บาปบุญก็คู่กัน ดีชั่วก็คู่กัน มืดสว่างก็คู่กัน จะหิวจะอิ่มก็คู่กัน จะร้อนจะหนาวก็คู่กันทั้งนั้น ถ้าใครอยู่กับโลกธรรมแปดเป็นแล้วก็สบาย เจอความรักความโลภความโกรธความหลงทุกข์สุข เป็นธรรมดา ภาษาพระเรียกว่าเห็นการเกิด การแก่การเจ็บการตายเป็นธรรมดา แต่ของเราไม่ธรรมดาเนาะเกิดก็ทุกข์ แก่ก็ทุกข์เจ็บก็ทุกข์ตายก็ทุกข์ ของเราทำหน้าที่ตั้งแต่เกิดมาจนโตนี่บ่นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย มีใครบ่นไปเท่าไหร่แล้ว แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เราจะถึงบรมสุข คำว่าบรมสุขนี่ก็หมายถึงพระนิพพาน พระนิพพานนี่เป็นบรมสุข เป็นนิรันดร เพราะละสังโยชน์บรรลุเป็นอรหันต์ เข้าสู่มรรคผลนิพพาน เป็นบุคคลที่ไม่ต้องเกิด ไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บและก็ไม่ต้องตาย แต่ของเรานี่ยังเวียนว่ายตายเกิด เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวแก่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวตาย เคยเป็นนั่งส่องตัวเองไหม เมื่อก่อน ส่องไปส่องมาโอ้ย ขยะแขยงตัวเอง หนักๆเข้าหนักๆเข้า ที่ขยะแขยงเนี่ย เรายังต้องเต็มใจอยู่กับมันนะ จะโมโหก็ต้องเต็มใจ ถ้าโมโหแล้วไม่เต็มใจดูสิเป็นยังไงอะ นั่น มันก็เพิ่มอัตตาตัวตน เพิ่มความยึดมั่นถือมั่น เราจะต้องเต็มใจอยู่กับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เธอทั้งหลายจงดูก่อน แม้แต่กิเลส เธอก็ต้องรู้จักพึงอาศัยอยู่ ก็อยู่กับมันอย่างเต็มใจ ถ้าร้อนจะไปอาบน้ำแล้วไม่เต็มใจเป็นไงอะ แม้แต่จะไปอาบน้ำให้เขาก็ต้องเต็มใจอีก ขัดโถไม่ทั่วตัวไม่เกลี้ยง ปล่อยมากๆเขาเดือดร้อนไหม แล้วไม่อาบน้ำให้เขาเลย เป็นไงอะ ไม่ต้องถึงเจ็ดวันด้วยนะ สักสามวันมันเริ่มเหม็นในตัวเราเนี่ย ก็จะต้องดูแลเขาไหนอาบน้ำให้เขา แปรงฟันทำทุกอย่างให้กับเขา ทำด้วยความเป็นสุข ความเต็มใจ เรียกว่ากิเลสรู้จักพึงอาศัยอยู่ ระหว่างอาศัยก็รู้จักดูแลเขานั่นเอง ภาษาชาวบ้านชาวบ้านเขาเรียกว่า มันรักตัวเราเอง ก็คือมันดูแลตัวเรานั่นแหละ ไม่ดูแลตัวเองปล่อยเนื้อปล่อยตัวเป็นยังไงอะ